จะรีบไปไหนกันวะ
ทำไมนะ
จะรีบไปไหน
เออ
เหนื่อยไหม ฮะ
อะไร
จะรีบไปไหนกัน
ไม่ได้รีบเลยขับเรื่อย
โอ้โหเมื่อกี้เรา
เรื่อยมึงมีเหมือนเรื่อยเท่าไหร่วะเหมือนแสน
เลยแปดเก้าสิบ
ๆโอ้ตอนนั้นยังเร็วกว่านี้เลย
พวกนาย ขี่รถโคตรเร็วเลย
รถหน่อยก็ได้โอ้โห
ไม่เก็บบรรยากาศกันเลย
นี่ไงเก็บเก็บตรงนี้เลย
อ้าวนี่หายไหน
น้ำมันน้ำมันทันจะหมดปะ
ที่มันมีบ้านอยู่หลังนึงเราโคตรชอบเลยว่ะ
ลงดูนะ
ไม่หลบรถเลยเหรอ
ยืนกลางถนน
เดี๋ยวเขาเลี้ยวเอง
ฮะ
อุ้ย
พี่ก็
นี่ยังถ่ายอยู่เลยเนี่ยโอ้โหเมื่อกี้กระตุกนี่คือจะหล่นนะเนี่ย
จะถ่ายอะไร
ยาว
อ๋อนี่ครับจะถึงตีนเขาแล้วอ่ะ ครับผม จำจำทางไม่ค่อยได้อะไปตรงแถวแถวสนามกอล์ฟใช่ไหม
มันร้อนอะ ไม่หนาวเลย
อะไรพี่กิต
ก่อน ก่อนก่อนถึงด่าน
ของใครหมดมุ้ยเหรอ ก๊อกสองยังมี
เลี้ยวเลี้ยวซ้ายสนามกอล์ฟ
พี่จี้ไม่แปลงเป็นออโต้บอทหน่อยเหรอ
ไม่มีหรอกเรื่องอย่างนี้ดูโหใครยังเปิดปั๊มเงี้ย เปิดจน
พี่นัทครับ ขอสัมภาษณ์หน่อยทำไมพี่นัทตามไม่ทันครับ
น้ำมันจะหมดบอกเลย
น้ำมันจะหมดครับน้ำมันจะหมดเหรอครับ น้ำมันก็ผมก็จะหมดเหมือนกัน
ไม่มีครับโอ้ยทั้งหมดหลายคันนี่มันเยอะยันกันหนูได้เลย
มีแค่อะไรหรอกถ่ายออยเล่น
ถ่ายอะไรพี่
ถ่ายออย
ออย
เติมยางหรอก
โอ้โหออย
ขี่มาจากนู่นไกลมาแล้วด้วย
ถ่ายเพื่ออะไรพี่
ไม่รู้
ที่นู่นเลย
นาย นายจะรอไปไหนอ่ะ
ครับผมครับผม ครับครับ
พอละ